ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 26 มิถุนายน 2565 นะครับ กับโครงการเตรียมสวนก่อนเกษียณของผมนะครับ ที่บ้านทุ่งมน ตำบลบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 2 ปีกับ 3 เดือนนะครับ วันนี้จะพาเดินรอบสวนนะครับ สวนของผมแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 สวนหลักๆนะครับ สวนแรกก็จะเป็นพื้นที่ทำนานะครับ อยู่ซ้ายมือ ก็จะประมาณไร่ครึ่งนะครับ แล้วก็เป็นน้ำก็ประมาณสักไร่ครึ่งรวมๆกันแล้วนะครับ แล้วก็อีก 2 ไร่นะครับ ผมก็จะถมสำหรับปลูกต้นไม้แล้วก็ทางเข้าสวน แล้วก็พื้นที่ปลูกบ้านนะครับ ทางเข้าของผมนะครับ มีความกว้างอยู่ที่ 8 เมตรนะครับ ปลูกต้นไม้เข้ามาฝั่งละ 1 เมตรนะครับ เหลือพื้นที่สำหรับรถวิ่งก็อยู่ที่ประมาณ 6 เมตรนะครับ ต้นไม้ 2 ฝั่งผมก็จะปลูกทั้งไม้ดอกและไม้ป่านะครับ เช่นพวกกระพี้จันทร์ สะเหลา อินทนิล ประดู่ มะค่าโมง พยุง กระถินเทพา ต้นแดงนะครับ ก็จะคละๆกันไปนะครับ อาทิตย์นี้ฝนค่อนข้างจะตกดีเหมือนกัน ต้นไม้ของผมนะครับปลูกก็ประมาณเกือบครบ 2 ปีนะครับ ตอนนี้ก็มีบางต้นที่ต้นสูงนะครับ อย่างต้นนี้นะครับเป็นต้น Silver Oak ก็น่าจะสูงเท่าๆกับผมแล้วนะครับ ผมก็ปลูกระยะห่างอยู่ที่ประมาณสักเมตรครึ่งเมตรหนึ่งบ้างนะครับ ส่วนซ้ายมือของผมนะครับ ก็จะเป็นบ่อของโครงการพัฒนาที่ดินนะครับ ก็สมทบทุนอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ถนนทางเข้าของผมนะครับ ก็จะยังเป็นเลนแล้วก็แฉะอยู่นะครับ ยังไม่ได้เอาลูกรังหรืออะไรมาถมนะครับ แล้วผมก็จะปลูกบ้านอยู่ตรงกลางของสวนนะครับ ก็จะยกสูงขึ้นมาประมาณสักครึ่งเมตรนะครับ ก็จะเป็นลักษณะบ้าน 1 ห้องนอนนะครับ แล้วก็ 1 ห้องน้ำนะครับ ความยาวทั้งหมดของสวนผมก็อยู่ที่ประมาณสัก 100 เมตรนะครับ อันนี้เป็นบริเวณทิศเหนือของข้างบ้านนะครับ ผมก็จะมีไม้ป่าแล้วก็ไม้ดอก แล้วก็ไม้ผล ไม้ผลผมมีลิ้นจี่นะครับที่ปลูกไว้ ส่วนไม้ดอกไม้ป่าก็จะเป็นพวกอินทนิลนะครับ สะเดานะครับ ไม้ผลก็จะมีมะม่วงบ้าง แล้วก็ต้นผักติ้วบ้าง แล้วก็มีพยุงนะครับคละๆกันไป คละๆกันไปนะครับ ผมพยายามที่จะทำเป็นอุโมงค์ ต้นไม้รอบสวนนะครับ เวลาเดินมาสวนก็จะได้มีร่มเงาให้เดิน อย่างของตรงนี้นะครับก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ อันนี้ปลูกได้ประมาณปีหนึ่ง หลักๆก็จะเป็นพยุง แล้วก็มะฮอกกานีนะครับ ส่วนตัวนี้ผมตั้งใจจะครั้งแรกที่ทำนะครับ ผมตั้งใจจะทำเป็นสวนป่านะครับ แต่ว่าดินตรงนี้เป็นดินเค็มนะครับ ผมก็เลยเพิ่งขุดยกล่องมาตอนต้นปีนะครับ อันนี้เพิ่งทำตอนต้นปีนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ร่องนะครับ ที่ขุดขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนตรงกลางของร่องผมก็จะปลูกเป็นไม้ป่านะครับ ด้านข้างซ้ายขวาผมก็จะปลูกเป็นไม้ผลนะครับ เช่นกล้วย มะยงชิด มะขามเทศ มะปรางหวาน มะลิดนะครับ ก็จะปลูกคละๆกันไปนะครับ ส่วนตรงกลางผมก็ปลูก เป็นไม้ป่านะครับ เป็นไม้ยางนา ต้นใหญ่ๆผมก็จะเว้นระยะห่างอยู่ที่ 6 เมตรนะครับสำหรับยางนา ส่วน ไม้ผลผมก็จะเว้น 6 เมตรเหมือนกันนะครับ ริมคลองนะครับ ริมคลองซ้ายขวา ผมก็จะปลูกเป็นหมากพันเตี้ยนะครับ วันนี้ก็ลงหมากพันเตี้ยไว้ที่ 30 ต้นนะครับ มาดูกันว่า จะติดดอกออกผลไหมนะครับ อันนี้ผมสั่งน้องที่ทำงานนะครับ เขาอยู่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ให้น้องเอามาส่ง นะครับ เห็นบอกว่าประมาณ 2-3 ปีนะครับ หมากก็จะออกผลแล้วนะครับ ผมเดินมาบริเวณสูงสุดของสวนผมนะครับ ตรงนี้ผมถมไว้นะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะ เอาเป็นถังน้ำทำเป็นระบบน้ำนะครับ แต่พอขุดคลองแล้วตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนว่าต้องทำยังไงต่อนะครับ อันนี้เป็นด้านล่างนะครับ ของแต่ละร่อง ก็จะเห็นไม้ป่าแล้วก็ไม้ผลแล้วก็กล้วยคละๆกันไปนะครับ ใบไม้ก็กำลังแตกยอดอ่อนนะครับ ส่วนของตัวนี้นะครับเป็นรูปตัว L นะครับ ผมก็จะเลี้ยงปลานะครับ ก็มีปลาดุกกับปลาหมอเทศอย่างละ 50 ตัว ส่วนคลองตรงกลางนะครับ ผมยังไม่ได้เลี้ยงอะไร ผมยังไม่ได้ปล่อยปลานะครับ แต่ก็จะมีโยนเง่าบัวแดงลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ใบเริ่มออกมาแล้ว นะครับ อันนี้เป็นลักษณะอุโมงค์ต้นไม้ที่ผมทำ นะครับสำหรับเชื่อมต่อกับตัวบ้าน นะครับ ตรงนี้เป็นริมคลองสุดท้ายที่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับ ตอนนี้ผมลอกคลองขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็มีบ่อพักน้ำตรงนี้ บ่อพักน้ำตรงนี้ก็จะอยู่ ความกว้างอยู่ที่ประมาณสัก 6 เมตร นะครับ ก็ยาวก็น่าจะประมาณ 6 เมตรเท่ากัน ส่วนริมบนสุดที่ติดคันแดนนะครับ ผมก็จะทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้เหมือนกันนะครับ ความกว้างก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 3-4 เมตรนะครับ ผมก็ปลูกต้นไม้ออกจาก คันแดนอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ ก็จะเป็นพวกสะเดานะครับ พะยุงนะครับ ส่วนอีก ฝั่งที่ติดริมคลองนะครับ ผมก็จะปลูกต้นไม้ที่เป็นอุโมงค์เหมือนกัน นะครับ ก็จะเป็นพวกพะยุง ก็มีติดบ้างตายบ้างนะครับ สำหรับอุโมงค์ส่วนนี้นะครับ ผมปลูกได้ประมาณสักปีครึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปลูกปีแรกนะครับ เขาตายเกือบทั้งหมดเลย นะครับ ตัวนี้ถ้ามองกลับไปนะครับ ก็จะเป็น ร่องที่ยกขึ้นแล้วก็ไม้ป่านะครับสำหรับร่องสุดท้ายนี่ผมตั้งใจจะปลูกเป็นไม้ป่าอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เอาไม้ผลลง นะครับ ตั้งใจจะทำให้เป็นป่าแล้วก็ เกิดเห็ดเกิดอะไรนะครับ ส่วน ริมคลองนะครับ ริมคลองบนสุดตัวนี้ ผม เอาหมากพันธุ์สูงลงนะครับ เป็นเง่า ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะติดไหมนะครับ ก็มีแต่เป็นเง่าเป็นหน่อขึ้นมานะครับ ตัวนี้ ลงไว้ก็ประมาณ 50 ต้น ผมปลูกเป็นต้นคู่นะครับ ระยะห่างก็ 3 เมตรนะครับ อันนี้เป็น คลองที่ผม ขุดไว้เชื่อมจากด้านบนถึงด้านล่างนะครับ หญ้าค่อนข้างจะขึ้นเต็มเลยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะคลองส่วนบนนะครับ แล้วก็อุโมงค์ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ใบหญ้ากำลังเขียวนะครับกำลังแตกใบอ่อนขึ้นมานะครับ ส่วนคันแดนฝั่งนี้นะครับ ติดกับพี่สาวอีกคนหนึ่ง ผมก็จะปลูกต้นไม้เป็น2ชั้นนะครับ ชั้นล่างก็จะเป็นพวกมะฮอกกานีเสม็ด ต้นยางนะครับ ส่วนข้างบนผมก็พยายามที่จะปลูก ไม้ป่าที่เป็นดอกนะครับ เช่นประดู่แดงสะเหลาต้นคูน ต้นกระประพฤกษ์นะครับ ระยะห่างก็ประมาณสัก 2 เมตรนะครับ ยังไม่โตนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ ร่องน้ำนะครับ ริมร่องผมก็จะปลูก หมากพันเตี้ยนะครับ ระยะห่างก็ 6 เมตรนะครับ ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นไม้ผลนะครับ แล้วก็มาตรงกลางก็จะเป็นไม้ป่าเป็นยางนานะครับ ผมเน้นยางนานะครับ เพราะว่าอนาคต เผื่อต้นเขาโตนะครับ จะได้มีโอกาสเอา พริกไทยนะครับ มาปลูกที่โคนยางนานะครับ ความยาวตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ100 เมตรนะครับ เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นหลังบ้านของผม นะครับ ก็เป็น ดินที่ถมขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมจะปลูก ไม้ผลปีหน้านะครับ ปีนี้จะเตรียมดินไว้ก่อนนะครับ ส่วนบ่อหลังบ้านเล็กๆตรงนี้นะครับ ผมก็จะมี มะพร้าว นะครับพันธุ์พื้นบ้านเป็นมะพร้าวสูงอยู่3ต้นนะครับ ปลูกไว้เน้นเป็นวิวนะครับ ส่วนในคลองก็จะเป็นบัวแดงนะครับ ที่ผมโยนตั้งแต่ปีแรกที่เริ่มขุดคลอง นะครับ ตอนนี้ก็ได้2ปีละ นะครับ ก็ใบใหญ่แล้วก็มีดอกแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ริมด้านบนนะครับ ผมก็จะมีมะพร้าว น้ำหอมนะครับ ปลูกไว้10ต้น ตอนนี้เหลืออยู่9ต้นนะครับ ก็ไม่โตเท่าไหร่นะครับ2ปีแล้วนะครับ ถ้าบำรุงรักษาดีกว่านี้ก็คงจะโตนะครับ เพราะบางที่เห็น2ปีกว่าๆเขาก็เป็นลูกแล้วนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังของ บ่อนะครับ ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ มะพร้าวต้นนี้ต้นโตสุดนะครับ ส่วนฝั่งขวามือก็จะเป็นที่นาของพี่สาวอีกคนหนึ่ง ก็ทำด้วยกันกับผมนะครับ ตอนนี้หว่านข้าวแล้วนะครับ ส่วนที่นาของผมนะครับ ยังไม่ได้หว่านข้าวนะครับ เพราะว่า มีน้ำเยอะ พี่สาวผมก็เลย ตกกล้าไว้นะครับ ต้องมาดำนาเอานะครับ ตรงนี้ พื้นที่ก็ประมาณสัก ไร่ครึ่งนะครับ ตรงนี้ ต้นโตๆสูงๆพวกนี้จะเป็นต้นแคบ้านนะครับ ค่อนข้างจะโตดีเหมือนกันนะครับ ปลูกปีเดียวปลูก2ปีก็โตท่วมหัวแล้วนะครับ ส่วนในคลองของผมก็จะมีพวกปลานิลปลาตะเพียนนะครับ ที่ซื้อมาปล่อยไว้ตั้งแต่เริ่มขุดบ่อนะครับ ระบบน้ำของผมเป็นน้ำฝนนะครับ แล้วก็เป็นน้ำที่ ไหลมาจากในหมู่บ้านนะครับ จะยังไม่ขุดน้ำบาดาล แล้วก็ยังไม่มีน้ำประปานะครับ ต้นไม้ผมก็กำลังเริ่มโตนะครับ ริมด้านบนก็พยายามที่จะเน้นไม้ป่าที่เป็นดอกนะครับ อย่างของต้นสูงๆต้นนี้ก็จะเป็นต้นสะเหลา นะครับ ก็มีพยุง ปลูกแซมไปด้วยนะครับ ชงโคกระประพฤกษ์ ประดูแดงนะครับ แล้วก็กระประพฤกษ์นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปที่ คันนาผมนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเดินไปได้ไหมนะครับ อันนี้มองกลับไปนะครับ ก็จะเป็น พื้นที่ที่จะทำนาปลูกข้าวนะครับ คลองตรงนี้โอ้ไม่ใช่นะครับ คันตรงนี้ค่อนข้างจะชันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเดินไป จะไปเดินไปดูพาไปดูที่คันนานะครับ คันนาผมก็จะกว้างประมาณสัก 2-3 เมตรนะครับ ผมก็จะปลูกกล้วย ไว้ตรงกลาง แล้วก็ ปลูกไม้ป่านะครับ ไว้ริมซ้ายขวา นะครับ ก็มีดอกไม้บ้างนะครับ อันนี้เป็นทองอุไรนะครับปลูกไว้ ก็พอมีดอกให้ดูบ้าง อันนี้เป็นคะนาของผมนะครับ ผมบอกว่าผมปลูกกล้วยไว้ตรงกลางนะครับ ก็มีเครือแล้วนะครับ อันนี้เป็นเครือแรกของสวน นะครับ ส่วนด้านข้างก็ตัวนี้ก็จะเป็นต้นอินทนิล นะครับ ก็จะมีกระถินเทพาบ้างยางนาบ้างนะครับ คละๆกันไปนะครับ จะเห็นว่าปลา อยู่ในนาที่จะปลูกข้าวนะครับ กำลังวิ่งกันสนุกสนานเลยนะครับ กว้างประมาณสัก2 เมตรนะครับคะนาผม ต้นสูงๆก็จะเป็นต้นแค นะครับ เป็นแคบ้าน ต้องดูว่าไม้ป่าที่ผมปลูกไว้นะครับ เขาจะติดดีไหมปีนี้นะครับตะเคียนก็มีนะครับ มะกร่ำก็มี อันนี้เป็นต้นมะกร่ำที่ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นฝักแล้วก็มีนะครับ อันนี้มะกร่ำพวกนี้ผมเก็บเมล็ดมาเพาะที่บ้านแล้วค่อยมาปลูกนะครับ ต้นยางนากำลังสวยนะครับ ใบใหญ่มากนะครับ กรันเกลาก็มีนะครับ ผมปลูกคละๆกันไปนะครับ ตั้งใจว่าตรงนี้ จะเป็นคันนาแล้วก็มีร่มมีเงานะครับ เผื่ออนาคตจะใช้ทำอย่างอื่นบ้างนะครับ ส่วนคันบ่อผมนะครับ ก็จะปลูกเป็น ไม้ป่าที่เป็นดอกนะครับ ก็จะมีต้นสะเหลาต้นจานนะครับ ต้นคูนกัลปพฤกษ์นะครับ ระยะห่างก็ประมาณสัก4 เมตรที่ปลูกไว้นะครับ ก็กำลังติดนะครับ ผมเดินมาบนคันบ่อนะครับ ที่เหนือก็จะเป็นบ้านนะครับ แล้วก็จะเป็นสวนป่าแล้วก็สวนผลไม้นะครับ ส่วนทิศใต้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคันนานะครับ แล้วก็จะ มีนาสำหรับปลูกข้าวนะครับสองฝั่ง ก็รวมกันแล้วก็ประมาณไร่ครึ่งนะครับ เดี๋ยวปีนี้คงต้องได้มาดำนากับพี่สาวนะครับ ภาพโดยรวมของสวนป่านาทุ่งมนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบการอัปเดตสวนป่านาทุ่งมนนะครับ เป็นโครงการเตรียมสวนก่อนเกษียณนะครับ ผมตั้งใจว่าผมจะ เกษียณการทำงานอีกประมาณสัก 5 ปีนะครับ ก็ 55 ปีว่าจะไม่ทำงานประจำแล้วนะครับ แล้วก็จะกลับมาอยู่สวนนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ